ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง marty hong Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้มาเล่น Pick a Card นะคะ วันนี้หงจะมา อ่าดูนะคะ มาเปิดความรู้สึกของคนรักของชาววันจันทร์นะ มาเปิดความลับในใจมาดูว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ แล้วสถานการณ์ความรักของชาววันจันทร์ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูพลังงานว่าพลังงานของใครจะจูนตรงกับพลังงานที่กำลังจะเปิดนี้บ้างนะคะ เราก็จะมาดูกันนะ ไม่ได้เล่น Pick a Card นะคะ วันนี้นะ เราอ่าหงจะทำเปิดความรู้สึกในใจนะคะ ของคนรักของคนทั้งเจ็ดวันนะ ก็นะคะ มาดูกันซิว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงในช่วงของเดือนมิถุนายนนะนะคะ ส่งใจมาหน่อยนะ อ่า โอเคนะคะ อ่า ขอขยับออกมาหน่อย <laughs> อ่า เรามาดูกันนะคะ ช่วงมิถุนายนเนี่ยคนรักของคุณของคนวันจันทร์นะคะ คนรักของชาววันจันทร์เนี่ยเขารู้สึกเขาคิดและรู้สึก แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาตอนนี้นะคะ เราก็จะไปดูซิว่าเขาทำอะไรอยู่นะคะ คิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับคนวันจันทร์นะ นะคะ ขอเปิดไปสิบใบเหมือนเดิมนะคะ จะมีไพ่สามคทานะ มีสิบคทานะคะ มี Page of Pentacle นะ เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ Knight ถือคทา Knight ถือถ้วยนะคะ แล้วก็แปดดาบนะ แล้วก็ King ถือเหรียญนะคะ อืม ค่อนข้างชัดมาก มี The Lovers ด้วยนะคะ The Lovers นะ มีไพ่ถ้วยนะคะ The Lovers มีไพ่เหรียญ Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้ แล้วก็สามเหรียญนะคะ อ่า หงเห็นแล้วพลังงานค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเห็นหน้าไพ่ไม่หมดนะ ใบมันใหญ่ เดี๋ยวหงเลื่อนให้นะคะ หงตอนนี้เห็นพลังงานนะ เดี๋ยวเราค่อยเช็คพลังงานกันอีกทีละกันนะ คือคน คนรักของคนชาววันจันทร์นะคะ คือตอนเดือนช่วงมิถุนายนเนี้ยมันเหมือนตัวเขากับคุณเนี่ยนะ อ่า ขยับเก้าอี้ก่อน มันเหมือนเป็นคนห่างๆกันนะคะ เนี่ยไพ่สาม สามคทานะ สามคทา แล้วก็มีไพ่เดินทางนะคะ คือคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ไกลๆนะ อาจจะอยู่คนละภาคคนละจังหวัด เขาอาจจะอยู่ทางภาคใต้ อยู่ทางตะวันออกก็ได้ที่ติดกับน้ำอะนะคะ แล้ว คือช่วงนี้อาจจะเดินทางลำบากนะ ตามต่างจังหวัดเราก็ไม่รู้ว่าจังหวัดไหนเนี่ยมันอาจจะต้องมีการกักตัวหรือว่ามีกฎระเบียบอะไรต่างๆมากมายที่แบบไม่สามารถที่จะออกนอกเขตหรืออะไรต่างๆได้นะ หงมองว่าหรืออาจจะเป็นต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ มันไม่จำเป็นต่างประเทศอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นต่างจังหวัดก็ได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขารักแล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ คุณดูนะไพ่ The Lovers นะคะ กับไพ่ Knight ถือถ้วยนะคะ แล้วก็ Knight ถือคทาเนี่ย คือความรักความรู้สึกอารมณ์ของเขาเนี่ยมันถูกแปรเปลี่ยนให้เป็นเขาอยากจะมี action นะ อยากจะเดินทางนะคะ ทำไมจะไม่อยากเดินทางเขาอยู่บนหลังม้าแล้วอะ คือพร้อมที่จะเดินทางอยากจะเดินทางมาหาคุณ คิดถึงคุณมากๆเลยนะ ไพ่ Lover ตรงนี้นะคะ คือเหมือนกับเป็นเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งปิ๊งกันน่ะนะ เหมือน เหมือนเป็นช่วงแรกๆที่คนปิ๊งกันน่ะ แล้วไม่ได้เจอกัน แล้วห่างกันนะ เนี่ยมันมีทั้งแบบความรุ่มร้อน หรือมีเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบอยากมี action แล้วยังมีทั้งมีความรู้สึกนะ มี passion นะ อยากจะมาเจอคุณมากๆเลยนะคะ อยากจะส่งข่าวคราวมาหาคุณด้วยนะ แต่ก็ดูแล้วน่าจะยากมากนะ เพราะว่ามันมีไพ่สิบคทากับสามคทาตรงนี้นะคะ มัน มันดูแล้วตอนนี้อาจจะยังทำอะไรมากไม่ได้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เนี่ยบางครั้งอาจจะต้องมีการกักตัว หงมองว่าไพ่แปดดาบตรงนี้มันเหมือนการกักตัวนะคะ ที่คุณไม่สามารถที่จะไปไหนได้นะ ต้องอยู่ในที่ที่เขาจำกัดนะ มันมีกฎระเบียบอะไรต่างๆที่คุณไม่สามารถจะออกมาได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะนะ เป็นคนมีฐานะที่เขาเนี่ยอยากมาเจอคุณนะ อยากมาคุยกับคุณนะคะ นะ อยากมาคุยกับคุณว่าเขาอยากใช้ชีวิตกับคุณนะ จะมีการจะซื้อบ้านกันไหมนะ จะซื้อบ้าน จะซื้อคอนโด จะซื้อที่อยู่อาศัยกันไหม อยากหาที่ที่เราอยู่กันสองคนได้อะไรประมาณแบบนี้เลยนะ เนี่ยมันมีเบอร์สามเหรียญนะคะ แล้วก็มีควีนถือ ควีนถือ อ่า คทาเนี่ย ราชินีถือไม้ ราชินีถือไม้เนี่ย เขาคิดถึงความร่าเริงสดใสของคุณนะ ความที่คุณเป็นคน active ความเป็นคนที่คุณแบบมีเสน่ห์นะคะ เขาอะอยู่ใกล้ๆคุณแล้วเขาแบบความร่าเริงของคุณทำให้เขาแบบชีวิตมีเขาเรียกว่าอะไรอะ คือมีความสุขอะนะ เพราะคนคนนี้เขาเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจที่อาจจะต้องแบบทำธุรกิจจัดการเกี่ยวกับการเงินการทอง ต้องอยู่เฉยๆนะ ไม่ได้มี activity เลย แต่พอเขาอยู่กับคุณน่ะ เหมือนคุณก็แบบ เออ ทำนู่นสิ ทำนี่สิ อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับมีชีวิตมันมี active มันมีกิจกรรมมากขึ้นในชีวิตของเขานะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขา happy คุณมาเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดไปอะนะ แล้วเขาก็เลยแบบถูกใจมากๆเลยเนี่ย อยากที่จะ ซื้อบ้านซื้ออะไรอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณได้อยู่ด้วยกันนะ หรือจะปลูกใหม่เลยก็ได้เนี่ยเขามีเงินนะคะ เนี่ยไพ่เหรียญดูสิ เนี่ยมัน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 เรียกถึงกันอะเดินทางมาแล้วก็แบบมีเหรียญมีความมั่นคงอยากจะมาคุยเรื่องนี้นะ แต่ตอนนี้มาไม่ได้นะคะ มาไม่ได้นะ มองว่าน่าจะประมาณอีกสามเดือนนะ ต่อจากนี้ไปนะคะสำหรับบางคนนะ น่าจะประมาณอีกสามเดือนอาจจะได้เดินทางมานะคะ หงดูตามหน้าไพ่นะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ มิถุนากรกฎาก็ได้นะ มิถุนากรกฎาก็ได้ อ่า ไม่ประมาณสามเดือนจากนี้ไปอะนะ ในสามเดือนเนี่ย หงมองว่าน่าจะมีข่าวดีนะคะ มีข่าวดี อ่า เขาจะเดินทางมานะ อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ไวซ์เวอร์ซ่าก็ได้ หรือคุณเดินทางไปหาเขาก็ได้นะ อาจจะเป็นผู้หญิง อาจจะเป็นผู้ชายนะ แทนตัวเองเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวสมัยนี้เนี่ย โอ้ ผู้หญิงเราก็นะคะ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่เหมือนสมัยโบราณอ่ะ มันเป็นการแสดง อ่า ความรู้สึกออกมาแบบตรงๆนะคะ ซึ่งผมมองว่ามันก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องแบบ เรารู้สึกยังไงก็พูดไป ดีไม่ดีเราก็จะได้รู้ว่าโอเคเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูไพ่ Oracle ก่อนซิว่าแล้วไพ่ Oracle จะแนะนำยังไงนะคะ หงเลื่อนขึ้นไปนะ เปิดไพ่ Oracle ให้นะ สำหรับ ความรู้สึกความคิดคนรักของชาววันจันทร์นะคะ ความรู้สึกของเขาถึงคุณนะ มันจะมีไพ่นะคะ Fulfillment of Wish นะคะ ก็คือสิ่งที่ปรารถนาทั้งหมดเนี่ยจะสมความปรารถนา moving on นะ ความสัมพันธ์นี้นะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอนาคตนะคะ จะมีการได้กลับมาเจอกัน ได้ reunion นะ ได้กลับมาเจอกัน ได้ไปกินข้าวกันนะคะ ได้ใช้ชีวิตด้วยกัน หรือขั้นที่มี commitment ก็คืออาจจะได้แต่งงานกันด้วยนะคะ สามถ้วยหรือ Rejoice in Celebration ตรงนี้ นะ แล้วก็ obstacle and challenge ก็คือไอ้ปัญหาที่มันมีเข้ามาอุปสรรคต่างๆเนี่ยนะ คุณไม่ต้องไปห่วงนะคะ เอ่อ ก่อนจะถึงตรงนั้นนะมันก็มีบ้าง คุณจะต้องอดทนนะคะ อืม แล้วก็ deception and envy ตรงนี้คุณจะต้อง เขาไพ่อยากจะบอกว่าความรักตรงนี้เนี่ยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเข้ามาหลอกคุณเลยนะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดมากนะคะ มีไพ่ห้าถ้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คิดมากนะ คิดมากจริงๆ เนี่ย บางครั้งเนี่ยก็อาจจะบอกได้ว่าคุณเองก็อาจจะคิดมากเหมือนกันนะคะ อาจจะแปลได้หลายอย่างนะ ไพ่ก็อยากจะบอกว่าอย่าไปคิดมากนะ ถ้าคิดว่าเขาจะมาหลอกนะ เขาไม่ได้มาหลอกนะคะ คนคนนี้เขาเข้ามาจริงจังนะคะ จริงจัง หอบเงินหอบทองหรือว่าความมั่นคงมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่กองนี้นะคะเป็นความรักความรู้สึกของคนรักของชาววันจันทร์นะที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกแบบนี้ตอนนี้นะคะในช่วงของเดือนมิถุนายน เพราะฉะนั้นพลังงานของใครที่ตรงนะคะก็โอเคแต่ถ้าใครไม่ตรงนะคะหง ขอให้รับแต่พลังงานดีๆไปนะคะแล้วก็ลองไปดูของคนวันอื่นดูก็ได้อีกหกวันนะคะบางบางครั้งพลังงานมันก็มิกซ์กันนะคะโอเคนะคะอันนี้เป็นของคนวันจันทร์ก่อนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันคนวันต่อไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ